ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ น้ำเมาเป็นเหตุ ป้าดื่มหนักไปสักคิ้วกับช่างสักลาย คุยไปคุยมาหลับ ตื่นมาอีกทีช็อตฟิล ถึงกับช็อตฟิล คุณป้าดื่มหนัก ไปสักคิ้วกับช่างสักลาย คุยไปคุยมาหลับ ตื่นขึ้นมาอีกที ถึงกับตกใจทำอะไรไม่ถูก กลายเป็นกระแสแชร์ต่อขึ้นมาทันที หลังร้านสักคิ้วแห่งหนึ่ง ได้แชร์เคสอุทาหรณ์ให้ชาวเน็ตได้มีสติทุกครั้งเวลาจะทำอะไร โดยผ่านทางเพจ สักคิ้วหกมิติ เพชรบูรณ์ บายอาจารย์ปังปอน พื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้โพสต์ภาพลูกค้าเข้ามาใช้บริการ ลบรอยสักคิ้ว งานนี้บอกเลยว่าออกแนว กรรมการอึ้งจริงๆ เห็นทรงคิ้วว่าอึ้งแล้ว เมื่อทราบที่มาบอกเลยยิ่งอึ้งกว่า เพราะคิ้วของคุณป้าใหญ่จนเหมือนชินจัง ทำเอาไม่มั่นใจ จะออกบ้านต้องใส่แว่นกันแดด พอมีคนทักเรื่องคิ้วต้องรีบชิงบอกให้หยุดไม่ต้องพูด ซึ่งที่มาคิ้วใหม่นี้ เกิดจากคุณป้าดื่มจนเมา แล้วไปสักกับช่างสักลาย แล้วหลับไป ตื่นขึ้นมาก็ได้คิ้วใหม่อย่างที่เห็นกัน โดยทางเพจบอกว่าเห็นใจคุณป้าสุดๆ ได้โพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก เตือนภัย แคปชั่นว่า เพราะคิ้วคือมงกุฎของใบหน้า เตือนภัยช่างสักที่ไม่มีประสบการณ์ ไม่ชำนาญการ อย่าหาทำ เพราะทำแล้วจะเสียใจ สักคิ้วผิด ชีวิตเปลี่ยน ความเมาเป็นเหตุ ไม่ต้องสังเกตก็เห็นแต่ไกล ขอบคุณคุณป้าคูณ จากอำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ ที่ให้ความไว้ใจกับทางร้าน แนะนำและปรึกษาโดยนายแพทย์ โดยนายแพทย์ณัฐนัย งามนิน ดร.สิวคลินิก วงเล็บ ขออนุญาตเผยแพร่รูปและคลิปจากเจ้าของรูปและคลิปแล้ว ด้านชาวเน็ตแห่เอ็นดู และให้กำลังใจคุณป้าคนดังกล่าว ฝากร้านลบรอยสักคิ้วดูแลคุณป้า ขอให้คิ้วกลับมาปัง กลับมาสวยไวๆ งานนี้สายสักคิ้ว สายสักลาย คงต้องมีสติตอนสัก อย่าดื่มสนุกจนเมาหลับ เดี๋ยวจะได้คิ้วใหม่กัน ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ